ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้น้าโอจะมา ทำคลิปเผื่อไว้นะครับ ที่ลูกค้าถามว่าหัวเชื้อ เค พี ผสมอย่างไรนะครับน้าโอเลยทำแบบนี้ดีกว่าง่ายๆนะครับ นะ เป็นฟอกกี้ฉีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนมปังเราคนออกมา เอามาเอาออกมาจากถุงเนี่ยทิ้งตากผึ่งลมไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับ หัวเชื้อตะกี้น้าโอผสมไปแล้วลืมหัวเชื้อหนึ่งขวดนะครับ นะฮะก็ใส่ไปในฟอกกี้แล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปเนี่ย ประมาณช่างช่างจากขวดเนี้ยประมาณสี่ขวด สามขวดสี่ขวดประมาณนี้ครับให้มันได้หัวเชื้อประมาณนี้ แล้วเวลาเราตกเนี่ยเราฉีดไปตรงที่เราปั้น นะครับหรือฉีดที่ตะกร้อหรือฉีดตรงตรง ตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยฉีดอย่างเงี้ย แล้วก็หยิบมาปั้นหรือถ้าใครไม่ถนัดก็ปั้นก่อนแล้วก็ฉีดก็ได้นะครับ อ่ะอย่างเงี้ยมันจะง่ายง่ายดีแล้วก็หัวเชื้อก็จะสดใหม่ตลอดเวลาด้วยถ้าเราผสมไปในขนมปังเนี่ยบางทีไปใช้เวลาไปสักพักนึงอ่ะกลิ่นมันจะจางลงนะครับ อ่าโอเคนะโอทำไว้ให้ดูก่อนนะครับวันนี้นะโอมาลองหัวเชื้อสีเขียวครับ โอ้ นี่เขาใช้สีส้มนะครับนี่ เค พี สีส้มนะครับ นี่ เค พี สีส้ม นี่ไปตีไปไม้แรกนะครับก็ปกติมาเขาจะตีอ่อยสักสามสี่ไม้ นะครับโน่ใช้สีเขียวนะครับ เค พี สีเขียว พอตีเข้าไปเนี่ยปลามันจะเข้าเลย แต่วันนี้มันจะกินยากคือมันไม่กัดไม่กัดเหยื่อเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมให้มันดูดนะครับ มันเข้าแต่ว่ามันไม่กัด อันนี้ไม้ที่สองนะ ไม้แรกเข้าบุมเลยนะ ข้างๆข้างๆไม่เห็นปลาขึ้นเลยป่ะ เนี่ยมีแต่หน้าเราเนี่ยที่ปลามันขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพอลามันเข้าแล้วมันจะรัวละ ขามือนะครับไม้ที่สามครับ วันนี้ขนมปังปลามันเข้านะแต่ว่าน้าโอว่ามันไม่กัด ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เม็ดโฟมเม็ดโฟมก็ยังไม่โดนนะครับใช้ขอบขนมปังเลย ขอบขนมปังที่เป็นของบ่อนะครับไม่ต้องเหน็บ มันเก็บขอบกินนะครับ วันนี้มันกินแบบระแวงระแวง จานเอกแม่ตีไปโป๊ะกินคามือเลยฮะ ปลาเข้าแต่ไม่กัด เนี่ยนะใช้ขอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราบอก เนี่ยเก็บขอบของขนมปังเนี่ยเศษๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันตีไปปุ๊บมันมาเก็บขอบกินเลยแล้วก็บีบแล้วก็ใส่ใส่เหยื่อไปเลยนะครับ วันนี้เอกได้ทุ่นลอย หัวเชื้อของเอกสีส้มเนาะ เนี่ยดูลีลาการเยอะ เอฟ ซี เขาบอกว่าชอบนายเอกเยอะมากเลยครับนายเอกหลุดจุงครับ เดี๋ยวถ้าไม่ค่อยหลุดแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนว่านายเอกกินจัง วายสวายไม่นับครับฟาว อันนี้ซ้อมก่อนซ้อมก่อนนะโอ้หาปลาบึกอยู่นะครับ นี่หนึ่งตัวเป็นไงล่ะหล่อเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยได้เลยนะมึงอ่ะรัวเลยนะ กูยังไม่เอาจริงเอก อ่ะเดี๋ยวดูตัวตัวที่หนึ่งนะเดี๋ยวนับไปเรื่อย เราต้องแก้เกมกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ มันเข้าแต่มันไม่กินนะครับ นี่เล่นชิ่งสั้นเลยเอ้ยลายสั้นเลยครับ คือหน้าน้ำเลยอ่ะ ให้เก็บกินขอบโอ้โหวันนี้ค่อนข้างเคี่ยวอยู่นะฮะ อาจารย์เอกแม่งได้สองตัวแล้ว น้าโอเล่นหน้าดินน้าโอยังไม่ได้เลย ก็คือมันกินขึ้นหน้าน้ำอ่ะมันขึ้นมากินหน้าน้ำเลยนะฮะ หน้าดินไม่ออกละไม่ออกฤทธิ์ครับเดี๋ยวรอตอนเย็นนะโอไม่รีบนี่โออ้อยปลาบึกนะฮะ นี่นี่ดูท่าเยอะซะก่อนนี่
ตัวนี้ก็ปลาบึก
อันนี้ใช่เหรอ ปลาบึกเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเออใช่เว้ย ถ้าเดินอย่างเงี้ยปลาบึกละ โหสีส้มแม่งเฮ้ยสีส้มแม่งมาแรงกว่าสีเขียวจริงๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแรงไว้ตัวนี้เว้ยเอ้ยเอาเว้ย เอาหลุดหลุดโอ้ยหลุดหลุดลือเออ ไอ้เหี้ยโอ้ยดูขันดิตึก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 เลย เอกเขาบอกว่าตัวนี้ปลาบึกครับ ใช้ เค พี สีส้มนะครับดูเดี๋ยวมันจะขี้โม้เปล่าเขาได้แต่ปลาสวายกัน เมื่อกี้ไม่ได้ปลาสวายไปแล้วแต้มหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูครับบุหรี่ครับจิ้มสายเอ็นนะครับแล้วมันจะฮาเลยครับ <laughs> ไอ้นี่หนัก เบรกอ่อนหรือเปล่า อ้าวดูดิ มันเล่นคันน้าโอไปแล้ว เดี๋ยวน้าโอใส่ทุ่นบ้างดีกว่าป่ะไอ้เหี้ยชักไม่ได้แดกแล้ว นี่น้าโอใช้ X Team นะครับมาด็อกแอปทีมเดี๋ยวน้าโอจะได้เป็นตัวแทนของมาด็อกแล้วนะ สักพักหนึ่งครับ ไม่กี่วันนี้หรอกเดี๋ยวได้ละ เอา เอาแล้วกูจะวางไงเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บนึง โอ้โหมาแล้วจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะว่าใช่หรือเปล่าปลาบึกหรือเปล่า ขาดครับโอ้ยปลาบึกด้วย โอ้ยโหแม่งเล่นเห็นไหม อุ้ยตัวนี้มีสิบนะ ประมาณสิบโลได้นะ โอ้โหไงครับ มีคนมาเดินมาบอกว่าซุ้มหนึ่งนะ ปลาไม่กินนะครับ ให้ไปตกซุ้มอื่นดีกว่านี่นายเอกบอกนายโชว์หน่อย นี่ปลาบึกนะสีส้ม เค พี สีส้ม ตัวแรกนี่คือตัวที่สองตัวแรกมันได้สวาย แต่ตัวเนี้ยเรามาหาปลาบึกไง
บึกช่วมะม่วง
เฮ้ย
ผมหนึ่ง
เออ อ่ะดูปลาบึกนะฮะ ใช่ปลาบึกหรือเปล่า ถ่ายรูปกันดิ
ใช่
อ่ะถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเอาหัวเชื้อให้ ถ่ายรูปสวยๆให้เพื่อนๆดูด้วยเอา นะฮะ โอ้โห รอเลยรอเลยเอาเอ็ก หนึ่งสองสาม โอเค มา พาน้องเจนะครับมาลองเล่นปลาบึกนะครับ จะเป็นเดี๋ยวจะทำเป็นคอนเทนต์ของพาเด็กตกปลานะครับตกปลาบ่อนี่ฝึกเล่นตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่เป็นเลยนะตั้งเนี่ยวันแรกเลยคือไม่เป็นเลยนะครับอ่าใจเย็นนะฮะ พอลายหยอดเราค่อยเก็บสายอย่าไปอย่าไปหมุนสายตอนมันตึงนะครับลอกเฟืองมันจะพัง นะแล้วโอ้ค่อยๆสอนไปเรื่อยๆ นี่ลองให้เยอะตัวแรกครับตัวที่สองละตัวแรกมันสายมันขาดได้ปลาบึกตัวใหญ่เลย นี่น้องเจ ใส่เสื้อสำนักคุ้มภัยมาด้วยนะครับ นี่ลงอักขระเรียบร้อยสำนักคุ้มภัย นะ นี่เฮ้ยเจมันได้ว่ะ มันรู้ว่ะ บอกทีเดียวเลย พีทีแรกยังไม่รู้เลยลนลานลนลานเลย พอลามันดึงเราสู้กับมันอย่าหมุนนะดึงสู้กับมันไว้ยกไว้ นั่นแหละนั่นแหละใช้ใช้น้ำหนักตัวถ่ายไปข้างหลังไม่ต้องใช้แขนมาก อ่าตึงปุ๊บแขนตึงเนี่ยแขนตึง เจทำแขนตึงไว้อ่าเราเอาน้ำหนักตัวเทไป อ่าแขนตึงไว้ นี่
สงสัยแม่จะต้องเสียตังค์อีกแล้วแหละ
อันนี้นะโอ้เปิดเบรกให้แค่ครึ่งเดียวถ้าเปิดหนักนะ <laughs> เจแม่งถลายลงน้ำแน่เลยเนี่ย อันเนี้ยเวลาเวลาตอนดึงยกไว้ยกไว้ ยกค้างไว้เลยอ่ะให้มันลากไป นี่เพิ่มเบรกได้นะทีละทีละเม็ดทีละเม็ดอ่ะ ถ้ามั่นใจแล้วเราเพิ่มเบรกได้ถ้ายังไม่มั่นใจเราก็แค่นี้ก่อน ถ้ารู้ว่าไหวแล้วก็ใส่เบรกเข้าไปอีกนิดนึงมันจะดึงเข้าไวปลาบึกนี่หว่า
ก็บึกอ่ะ
มึงได้บึกแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วตั้งแต่ตอนส่งคันแล้วว่าปลาบึก
สีอะไร
สีส้ม
หมังไง
ไหนไหนของเลข
เหยื่อหมังเหยื่อหมัง
เลขสีส้มมาไหนไหนนี่ในขวดร่างไม่ใช่เหรอ นี่คนละถังนะเนี่ยน้าเอกเขาใช้สีส้ม
อืมหมังหมัง
สีเขียวน้าโอก็ได้แต่ว่าแม่งวันนี้อุปกรณ์ไม่ค่อยดีว่ะขาดเรื่อยเลยว่ะ พระเอกช่วยช่วยน้องลากขึ้นนี่เดี๋ยวโดนเสา
เก่งเก่ง
ครับพี่เดี๋ยวผมโทรหาพี่
ตังแล้ว โอ้เก่ง
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเฮีย ระวังสายระวังเสาเดิน เดินเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเก็บสายแล้วเดินเข้ามาเก็บเดินเข้ามาสั้นๆเลย โอ้ยบึกอีกแล้วเอาถ่ายรูปหน่อยลากเลย ละไอ้ใหญ่เอกเดี๋ยวพึ่ง
โอ้เจ๊ได้หมึก
ใหญ่ไหม ดึกบึกที่นี่มันจะหายากสวายมันจะเยอะ อ่ะ นี่เป็นไงล่ะน้องเจตัวแรกของชีวิตนะครับปลาบึกครับ น้องโอทำคอนเทนต์นะครับพาเด็กตกปลานะครับเดี๋ยวจะมีเด็กๆมาตกปลากับน้องโอเรื่อยเลย นะฮะ ถ้าเด็กถ้าเด็กผู้หญิงนะโอพิจารณาเป็นพิเศษนะครับถ้าประมาณสิบแปดสิบเก้าน้องโอจะให้แซงคิวเลย นะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
แต่ถ้าคนแก่นี่ไม่รับเลยตั้งแต่แรก ถ้าคนแก่ไม่รับตั้งแต่แรกนะ
รับครับรับ นี่เป็นไง เขาบอกว่าซุมแรกเนี่ยปลาบึกไม่กินนะฮะ
ความรู้สึก
อาจับยังไงนี่เอ๊ะสอนเดี๋ยวเดี๋ยวที่มือ เดี๋ยวสอนให้ครบทุกอย่างนะครับให้
เจถ่ายรูปใช่ป่ะเจจับมันตั้งขึ้นมาอย่างนี้
ระวังตรงไหน
เอามือกดหัวไว้
ไม่ระวังตรงไหนต้องระวังตรงไหน
เอามือกดหัวหัวนึงก่อน
ระวังตรงคีบมันทิ่มขา
เดี๋ยวอย่ามาลงน้ำ
อ่าอ่า เจเห็นคีบมันไหม
เนี่ยระวังระวังที่ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้
ระวังมันทิ่มขา อ่าเดี๋ยวโน่ถ่ายรูปให้
มือนึงกดหัวไว้นะอีกมือนึงจับห่างขึ้นมาสุดสุดสูงอย่างนี้
อ่าอย่ากลัวดิ
ระวัง อย่ากลัวมัน
มันไม่ไม่โดนไม่ไม่กัดมันไม่มีฟันด้วยไม่ต้องกลัว
มือนี้กดกดลงไปเลย
เอกหลุดจูงปลาบึกเขาบอกปลาบึกอีกแล้ว ฮะโอ้โหนี่ดูสายงัดสายงัดโอ้โหวันนี้นเอกฮอตมากเลยครับทุ่นลอยนะครับวันนี้ทุ่นลอยมานะฮะหน้าดินจะ ดูช้ากว่า โอ้โหปลาบึก ปลาบึกอีกแล้วเอก เค พี สีส้มบึกอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยเอก เอาเอกลองถ่ายรูปเร็วๆใช่บึกก็เปล่าดูบึกเลย ใช่เหรอ สวายกลายพันธุ์เปล่า น่าปลาบึกมาอีกแล้วนะครับเนี่ยนะ เค พี สีส้มนะน้องโอมาลองให้แล้วนะ ได้รัวๆเลยนะสวายไม่ได้เลยได้บึกล้วนๆเลยนะครับ โอเคอ่ะปล่อยไปเลยไซส์เดียวกันไซส์สิบกว่า นะ อ่ะ บึกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูนะ
บึกเล่นพี่เล่นเลยเออ
ใช่เหรอ ได้เลยนะ
ไม่เคยตกได้สวาย
เรายังไม่ได้เยอะเลย เล่นหนักเลยนะ
เนี่ยปลาบึก
โอ้โหใช่แล้ว เล่นหนักไม่ขาดนะ นะเดี๋ยวดูดิว่าใช่บึกหรือเปล่า
บึก
คันบูชิโดกับเฮ้ยลอกบูชิโดนะครับคันอะไรวะเอก มารีเนอร์ อู้อัด หนักเลย โอ้โหลอกเขาสายก่อน โดนปะวะ
โดนมั้ง โดนเนี่ย
โดนโดน โอ้โห โอ้โหมึงหนักเกินไปปะเนี่ย มึงใช้เอ็นอะไรอ่ะ
ไอ ดี โฟร์
ใส่ไอดีโฟเหรอว่าแล้ว เอ้ยบึกแน่นอนว่ะ
อะไรเงี้ยคือมันลังไปแล้วท้องฟ้าอันมืดมิด
โอ้โหบึกอีกแล้ว ฮะ ถ้าโอตกไปนี่คลิปจะหามากเลยนะ โอ้โหดูดิ โอ้ยวันนี้ทุ่นลอยมา วันนี้นะหน้าดินมันไม่ค่อยกิน ทุ่นลอยมาเลยแล้วบึกล้วนๆเลยนะ เหนื่อย โอ้ เฮ้ยมึงอย่าถ่ายหน้ากูว่ากูอายกูเหนื่อยเลยแม่งได้บึกล้วนๆเลยนะ บึกล้วนๆนี่เป็นสิบแล้วนะที่ไม่ได้ถ่ายด้วยนะ เนี่ยนาข้างๆนะโอ้เอาหัวเชื้อให้นาเขาลองไม้แรกเขาก็ได้ปลาบึกเลยนะเนี่ยนะโอ้พูดดังๆเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหก เขาโดนไม้แรกก็ปลาบึกเลยเอาหัวเชื้อเปลี่ยนให้ให้นาเขาอะนะครับ เดี๋ยวให้พูดมากเอามาลองเองดีกว่า นะ อันนี้ อาเอกว่าบึกหรือสวาย บึกอีกแล้วเหรอ หัวเชื้อเรา ไม่รู้จักสวายนะครับ บึกล้วนๆ แต่ดูว่าราคาคุยหรือเปล่า
เอ้าตัวนี้ได้
เฮ้ยตัวนี้หนักแน่เลยว่ะหนักแน่นเนี่ยตัวนี้ อ่าน้องเจบอกว่าก็เริ่มมันแล้วครับ น้องเจบอกว่าไม่ได้แล้วปลาเก็ดปลาปลาบ่อก็สนุกครับปกติก็เป็นสายปลาคลองนะครับ น้องเจบอกว่าชักมันแล้ว อ่าเจเดินไปที่ตะลิงเก็บสายเร็วๆอ่าเดินไปเก็บสายเร็วๆอ่าเดินตรงนั้นแหละ ระวังมันโดนเสาก็พอ บังคับปลาให้อยู่เออยกไว้ยกไว้ยกไว้ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน ยกไว้จนมันฝ่ามันจะเบาอ่ะ อืม ตัวนี้ได้ไหมเอกบอกตัวนี้ได้นะน้ำหนักตายได้อะ แต่วันนี้ไม่ได้สามสิบนะ สามสิบยังไม่ได้นะได้ไซส์ไซส์สิบไซส์สิบสิบกว่าสิบกว่า ขนาดตัวเล็กอ่ะห้าโลยังได้ปลาบึกเลยอ่ะ เฮ้ยขาเฮ้ยเจขาสั้นน่ะ โหเจเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอย่าขาสั้นดิ เดินไปเดินไปเดินเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้ๆระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสาเสาเสา อ่าเดินไปใกล้ๆอีก <laughs> อ่าลากมาลากมา โอ้ยเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วโอ้ยสามยี่สิบมาแล้วนี่ไม่ถึงสามหรอก ประมาณยี่สิบมาแล้ว บึกอีกแล้วนะนี่นะผมไม่ได้พูดโม้นะ
ใหญ่มาก
อาเจลองนั่งกับปลาดิ โอ้โหเอาแล้วเอายกขึ้นปลาขึ้นมาถ่าย จับแบบที่สอนจับแบบที่สอน จับกระโดงหลัง กระโดงหลังยกขึ้นมาอย่าอย่าไปไว้ข้างหลังอยู่หัวมันเอามือมาที่หัวมัน มือพาดมาตรงนี้ จับกระโดงหลังขึ้นอย่างนี้เนี่ยอย่าไปอยู่ตรงคีบมัน จับมือนี้มือนี้มืออ่าจับหางข้างหนึ่ง อ้าว อย่าตกใจมันสะบัดกระช่างมัน โอ้โหไงครับน้องเจ
ใหญ่มาก
เอาแล้ว อ่ะ น้องโอให้พาน้องเจมาให้ติดใจนั้น หัวเชื้อปลาบึก
ปลาสวายวิ่ง
อืม คามือ มันคามือมาสามทีแล้ว
เหมือนเบรกเบาเลยเนี่ย
โอ้โหกูจะตกน้ำ โอ้ยโอ้ยทุกคน โอ้ยหลุดโอ้โห อดเลย เอาเบิกอะไร โอ้หลุดครับ ทำไมนี่ครับโน นี่มียี่สิบครับน้าโอเอาหัวเชื้อ เค พี มาให้ ให้น้าข้างๆลองครับน้าเป็นไงบ้างครับดีไหม
แจ๋วครับดีครับดีครับพีเค
จาก เค พี
อ๋อเคพีอ้าวอ๋อ
น้าจะเปลี่ยนชื่อผม
โทษทีโทษที
นะจากจากที่น้าเขาได้สวายนะครับตอนนี้เขาก็จะอัดบึกล้วนๆเลย
แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว ดีครับดีครับ
นี่ครับตัวนี้มาน้าเขาบอกวางเดินพันสามพันด้วยนะฮะ
เฮ้ยแจ๋วเว้ยแจ๋วไอ้ช่วยมึงช่วยพวกเลยไอ้เหี้ย
นี่บึกเลยครับ นี่ไม้ไม้ที่สองของปลาบึกนะครับที่น้าโอให้ไปก็ไม้ที่สอง นี่ โอ้โหตัวนี้มีไซส์เลยโอ้โหน้าต้องลากแล้ว เดี๋ยวขาดแน่ อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยพวกอะไรเหี้ยเดี๋ยวพวกกูงอน
โอ้ตัวนี้มันตันตัวนี้มันตันครับมีสิบสิบกว่าครับสิบกว่า
โอ้ยัง
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะเพื่อนๆลองลองมา test ดูแล้วกันนะน้าโอก็ให้ให้ดูเท่านี้
แจ๋วครับ
อ่าโอเค
แจ๋วครับเยี่ยม
ขอบคุณครับ
หมดแล้วเพื่อน
วันนี้เขาหล่อมากเลยครับ โอ้โหเป็นไง งัดหน้าดูเอาแล้ววันนี้หล่อเลย ตีกลางบอกก็กินตีตรงไหนก็กิน
อ่ะให้อีกตัวหนึ่ง
อ่าอ่าให้เจ เจบอกโอ้โหเจติดใจแล้วเจขาสั่นเลยเจเจขาสั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย เอกเอาไงดีวะเจขาสั่นแล้วเนี่ย
สงสัยเบรกจะเบาไปต้องไปเพิ่มให้เจหน่อย
<laughs> ไม่ต้องกลัวหักเยอะไปเลย เอาแบบคิดว่าให้มันหักไปเลยอะ เยอะไปเลยจะได้จะได้ดูว่าว่ามันหนักแค่ไหน อ่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆดึงตึงๆแล้วก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกระแทกมันมาก อ่ะยกยกค้างไว้ตึงๆค่อยๆเล่นให้มันเข้ามา อ่าเจบอกว่ายกไว้ตอนจังหวะมันดึงเรายก อ่าคลิปคลิปน้าโอพาเด็กตกปลานะครับอันนี้ใช้ใช้ใช้บึกหรือเปล่า อาเจเดินไปเดินเดินเดินไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ระวังเกี่ยวเสาถ้าเกี่ยวเสาปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ไอเอก ถือนะ อ่าบึกอีกแล้วเจ๊ถ่ายดูดิให้บึกไหมเนี่ย
อ่ะ บึก
นี่บึกหรือสวาย อ่ะเจดูดิให้บึกไหม
บึก บึกครับ
บึกนะอ่าโอเค
ตาต่ำ
อ่า
เค พี
เค พี เค พี โอเคไหม
อันนี้สีอะไรนะโอ้
เป็นไง บึกล้วนๆเลยนี่ บึกเยอะ นี่ บ่อกลางบ่อ อู้ โอ้ย โน่เล่นหนักเลย
โอ้โหเบรกไม่สุดอีกแล้วอ่ะคนดูบอกอ่ะ
โอ้โห เจ้าของเขายืนอยู่เฮียเขาด่าเอา วันนี้สวายเว้ย โอ้โห เราให้หัวเชื้อข้างๆไปปลาบึกแม่งไปตรงนู้นหมดเลย ไอ้นี่บึกหรือสวายสวายปะ
สว่าง
ทำไมตามันต่ำอ่ะ สวายสวาย โอ้โหมันกินยึกยักยึกยักยึกยักกลางบอกนะ
นี่ครับ
ครับ
ไหนครับหัวเชื้อครับดูหน่อยครับ
ให้ ให้
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่ครับเอาคันตกปากเกร็ดนะครับ มาตีนะครับเหยื่อของน้าโอดูเดี๋ยวว่าจะได้ปลาอะไรอย่าเพิ่งขาดนะ <laughs> เอ้ยได้เออนะ <coughs> เป็นไงคันตกปลาเกร็ดนะครับถ้าได้ปลาบึกมานี่งานเข้านะครับ นี่ยี่สิบปอนด์ด้วยต้องค่อยๆนะครับตั้งเบรกดีๆนี่ เดี๋ยวจะให้น้องเจเล่นแค่สปินก่อนเพราะว่าเบสเดี๋ยวมันจะยากไป เดี๋ยวเก่งๆแล้วค่อยว่ากัน มาปลาอะไรวะ นี่ ปลาอะไรนะ แม่บอกปลาตีน <laughs> ปลานิลเหรอ
อ๋อปันนีปันนี
โอ้ นึกว่าปลาตีน <laughs> นี่ฮะเอาแล้ว เอาน้องเอกถ่ายต่อเลยเอาตีก่อนตีก่อนแหมไม่เว้นวรรคเลยมึง
พระเอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเอกอย่าเพิ่ง โอ้โหหัวเชื้อแม่ง เข้ากระฉูดเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เลยขึ้นมาแล้ว
วันนี้น้าโอไม่ได้พูดเล่น เขาเงียบกันจริงๆนะเขาเดินมาหานะขอหัวเชื้อน้าโอไปเลยเนี่ย ให้มาแล้ว สวายป่ะ เอ้ยยังดีอะได้ตัวเล็กอะถ้าได้ตัวใหญ่แต่มึงงานเข้าเลยพังอีก ระวังเสาเสา เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะขาดห้ามโดนเสา อ่าตอนนี้เราค่อยๆเบี่ยงเข้ามาเออลากลากลาก เออ เนี่ยสวายเนี่ยตอนวิธีจับเดี๋ยวน้องโอสอนให้ อย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งจับนะ นายเอกมาสอนวิธีจับสวายให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวนะครับ สวายนี่อันตรายกว่าปลาบึกนะ อ่าเดี๋ยวดู แล้วเดี๋ยวสอนวิธีจับให้ด้วย นะครับสำหรับเด็กๆเนี่ยมันจะอันตรายมากแต่ถ้าคนตกเป็นแล้วเนี่ยเขาจะรู้หลักแล้วนะครับแต่น้องโออยากให้ให้ให้ปลอดภัยมากกว่า อ่า นี่อ้าวนายเอกปลดปลดเหยื่อแล้วเดี๋ยวสอนวิธีการ จับปลาให้น้องเจหน่อย จับที่หางอย่างนี้นะฮะ อย่าไปอยู่ข้างคีบตัวมันนะครับเพราะว่าน้าโอเคยโดนมาแล้วปักเข้าไปดึงไม่ออกเลยนะ มันจะมีเงี้ยงอยู่ที่ มันจะมีเงี้ยงเหมือนเบ็ดตกปลาเลยแหละอยู่ที่คีบคีบข้างมันนะครับ ก็อันตรายมากๆเลยแต่ปลาบึกเนี่ยมันจะทู่ๆหน่อยแต่ปลาสวายมันจะแหลมมากเลย นี่เขาตกปลาเก็ตอยู่ครับก็ยังได้สวายเลยนะฮะ ถอดยาก อ่า อ่าสอนจับจับแน่นๆ จับแน่นที่สุดนะครับ นี่ประคองไปอย่างนี้หรือว่าไม่ต้องจับตัวก็ได้จับหางก็ได้แต่ห้ามปล่อยมันนะ พอมันสะบัดอะอย่าอย่าปล่อยนะมันจะโดนขาเราเลยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆครับ โดนบึกอีกแล้วนะครับโอ้โหเอกนี่โดนเป็นสิบสิบตัวเลยนะฮะ short body ด้วย เอกค่อยๆประคองมันลงนะเมื่อกี้เองเล่นหนักไปหน่อย นะครับเดี๋ยวมันมันช็อกแล้วก็ประคองมันก่อนให้มันไปได้เองอ่ะ แล้วตัวนี้แน่นๆเลยครับก็มีสิบแหละ เอกแม่งเล่นปลาช็อกเลยโอ้โหไปได้ไปได้ไปได้ แหมวันนี้มึงหล่อเลยนะเนี่ย นี่กี่ตัวแล้วเนี่ย
โหหลายตัวละ
ประมาณ
สิบได้แล้วมั้ง
ประมาณตั้งแต่ประมาณสี่โมงนะ สี่โมงไม้แรกยันไม้สุดท้ายเลยโอ้โหเอกแม่งหล่อเลยวันนี้นะ ทุ่นนะครับมาแหลกเลยครับ น้องโอนี่ กูเป็นเหมือนกูเป็นตากล้องให้มึงอ่ะ นะแล้วช่องเนี่ยก็จะเป็นช่องมึงไปแล้วเพราะว่าทั้งทั้งช่องเนี่ยมีแต่หน้ามึงเนี่ยหน้าน้องโอไม่ค่อยติดกับเขาเลยนะครับ โอ้โหใครมาก็ทักน้าเอก กูเนี่ยเป็นลูกน้องมึงนะเนี่ยตอนเนี้ย ใช่อีกแล้วมั้งเนี่ยน่าจะใช่แล้วเลย ใช่ ก็ ผมพัดเลยถ้าสีแดงนะถ้าน้าเอาสีแดงไปลองเลยจะได้สว่าง ถ้าถ้าเขียวกับต้นน้ำล้วนเลย พัดปลาได้เลย ถ้าพี่พี่ยุทธอะพวกกันอะเขาก็ไปเอาผมเลยเขาบอกมันมันแน่นจริงๆเลย ไปบางวลีแล้วเขาบอกไม่เยอะแล้วพอแล้วไม่ไหว
อ้าวน้องเจปล่อยปลา
โอ้ยเจหลุดจัง
โอ้